สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับเกิดอะไรขึ้นเบิร์ดโผล่ท่าเรือตอนตี 3เบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์ตอนตี 3ก่อนหน้านี้นั้นเบิร์ดแฟนแตงโมได้มีการโพสต์ภาพของแตงโมลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นรูปของสาวแตงโมสวมชุดเดรสสีแดงยกแขนพร้อมเขียนข้อความว่าขอฟัดรักแร้หน่อยจี ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย และในขณะเดียวกันนั้นแฟนคลับ2รายก็เข้ามาคอมเมนต์เมื่อวานว่าฝันว่าแตงโมกับพี่มากินข้าวที่บ้านเฉยเลยงงมากและผมฝันว่าพี่โมเล่นน้ำอยู่และสีหน้าดูสนุกสนานมากและล่าสุดนั้นเบิร์ดก็ได้โพสต์ภาพขณะที่อยู่ที่ท่าเรือซึ่งในภาพนั้นระบุว่าเป็นเวลา 3 นาฬิกาในขณะที่เพจดังอย่างปลั๊กไทยบายมหาชนีได้ออกมาระบุว่าไม่นึกว่าวันหนึ่งจะได้เห็นชาวเน็ตพิมพ์ด่าเบิร์ดแฟนแตงโมส่วนใหญ่ในทวิตจะบอกว่าเป็นคนรักยังไง จึงไม่ช่วยเรื่องคดีของแตงโมทำเอาแฟนเพจแห่คอมเมนต์กันอย่างสนั่น ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว .com ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ